สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านและท่านผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับไอจินคนเดิมเพิ่มเติมคือกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะผมซึ่งกิจกรรมรอบนี้นะผมมาด้วยกันเป็นกิจกรรมท่าเปิดตัวนั่นเองนะผมซึ่งรอบนี้จะมาแบบไหนหล่อไหมเท่ไหม แล้วก็ที่สำคัญคือจะคุ้มไหมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะผมแต่ก่อนไปดูก็ กดไลค์กด sub กดติดตามกดละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองแล้วก็ น้องคนไหนบอกว่าอยากมีเพชรไว้ส่งกิจกรรมนะผมก็อย่าลืมติดตามพี่แล้วก็กดไลค์กดละหนึ่งไลค์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ยู ไอ ดีไว้ได้นะผมมา เดี๋ยวไปดูทางด้านของกิจกรรมกันดีกว่านะผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะผมวันนี้พี่ก็เตรียมงบมาประมาณเก้าร้อยสิบสามเพชรนะผมมา เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของกิจกรรมกันดีกว่านะผมไป โอเคผมมาเข้ามาปุ๊บหน้าตากิจกรรมก็จะมีชื่อว่า ท่าเปิดตัวซุปตาพรมแดงนั่นเองนะผม กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายนนะผมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนกันเลยทีเดียวนะผมมีเวลาเก้าวันเก้าคืนนะผมให้น้องๆเข้าไปจัดเข้าไปส่งกันได้นะผมนะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมเดี๋ยวเราคลิกเข้าไปเลยนะผมเข้ามาปุ๊บ หน้าตาตู้ก็ประมาณนี้เลยนะนี่ acting ไปหนึ่งทีนะผมเลยแล้วก็ตู้นี้นะผมมาด้วยกันสี่อย่างด้วยกันนะหนึ่งท่าทางนะผมสอง skin รถสปอร์ตนะผมสามชุดนะผมแล้วก็สี่จะเป็น skin กระเป๋านั่นเองนะผมว่าเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูนะผมว่าแต่ละชิ้นเท่ไหมสวยไหมนั่นเองชิ้นแรกนะผมจะเป็นรถสปอร์ตนั่นเองนะผมรถสปอร์ตก็ประมาณนี้นะไม่มีสเต็กของน้องนะแต่ว่าจะมีเอฟเฟกต์นั่นเองนะผมประมาณนี้นะ เป็นหัวกะโหลกนะผมแล้วก็มีลายไฟนิดนึงนะผมว่าแล้วก็ชิ้นที่สองนะผมจะเป็นทางด้านของชุดผู้หญิงนั่นเองนะผม pink เมดูซ่านั่นเองนะผมประมาณนี้นี่ ใครจ้องตาก็น่าจะเป็นก้อนหินไหม ไม่งั้นหมดก็ สามสี่ห้าห้าชิ้นด้วยกันนะผมชิ้นแรกของน้องจะเป็นทางด้านของเสื้อนั่นเองนะผมเสื้อก็ประมาณนี้นะ นี่ โอ้ยสวยนะเออแต่ว่าไม่ใช่แนวพี่ว่ะ <laughs> ชิ้นที่สองนะผมชิ้นที่สองจะเป็นทางด้านของกางเกงของน้องนะผมกางเกงก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ประมาณนี้แล้วก็มีงูไว้ด้วยนะ แล้วก็จะมีงูออกมานะผมนี่ ตืดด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 ืดตืดเอาไม่ใช่นะวิจิน <laughs> แล้วก็ชิ้นที่สามนะผมชิ้นที่สามของน้องจะเป็น skin รองเท้านั่นเองนะผมรองเท้าก็ประมาณนี้นะ โอ้โห นึกถึงกันด้วยเลยนะ เราไม่พูดดีกว่านะผมที่ไปช่วยน้ำท่วมนะ ชิ้นต่อไปนะผมชิ้นที่สี่จะเป็นทางด้านของหน้ากากของน้องนั่นเองนะผมหน้าตาประมาณนี้นะอือ ก็แบบไม่ลืมตานะแล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะผมที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ skin ทรงผมนั่นเองนะผมประมาณนี้นะ แล้วก็มีงูด้วยนะ งูพันอะแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์แบบ เรืองทรงเรืองแสงเออประมาณนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับชุดที่มีชื่อว่า Pink Medusa นั่นเองนะผมก็คือ เมดูซ่าสีชมพูนั่นเอง แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะผมจะเป็นทางด้านของ skin กระเป๋านั่นเองนะผม เวลที่หนึ่งนะผมประมาณนี้นะเวลสองแล้วก็เวลสามนั่นเองนะผมประมาณนี้ แล้วก็ top วันนี้ก็คือ ท่าเปิดตัวนั่นเองนะผมนี่ประมาณนี้เฟี้ยวเฟี้ยวกระเจียวเรืองแสงนะผมมือแสงมันเยอะจริงนะดูดิ <laughs> ไปนะผมมาเดี๋ยวไปดูกฎกติกาในการสุ่มกันดีกว่านะผมมา ครั้งแรกของน้องก็จะเป็นเก้า สิบเก้า สี่เก้า เก้าเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สามสี่เก้า สี่เก้าเก้า และหกเก้าเก้านั่นเองนะผมทั้งหมดกี่บาทกี่เพชรเดี๋ยวพี่จะขึ้นราคาไว้ให้นะผม อ่ะประมาณนี้เลยแล้วกันนะผมแล้วก็ตู้นี้นะผมเลือกสองสิ่งที่น้องไม่ต้องการนะผมพี่ก็ขออนุญาตอันนี้แล้วก็อันนี้แล้วกันนะผมมา คลิกไปได้เลยนะผมปุ๊บ ขออนุญาตไล่เกลือตาม step นะผมมา จัดไปครับผม โอเค อีกรอบหนึ่ง แล้วก็อีกรอบหนึ่งมา รอบนี้แหละมา จัดไปครับผมมา ครั้งแรกเก้าเพชรนะผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงกดไปได้เลยนะผมมา เฮ้ยชุดปะ ชุด <laughs> skin กระเป๋าเลย ก็ยังดียังดีอยู่มา ครั้งที่สองนะผมสิบเก้า จัดไปครับผม รอบนี้ รอบนี้ นิดเดียวแล้วผมโคตรเสียดายเลย มาครั้งที่สามผมสี่สิบเก้าผม จัดไปผม แล้วก็รอบนี้ถ้าไม่ออกคือพอนะ เอาดิ เก้าเก้า มันต้องมาแล้วครับ เรียบร้อย ลงชุด ไอสิ่งที่อยากได้อะคือมันไม่ได้เว้ยเฮ้ย โคตรงงเลยเนี่ยอยากได้นะ หรือว่าจัดดี เอาไงดีวะ แต่มันก็เท่ดีนะเฮ้ยสองร้อยเลยวะ เอาไงดีวะ มันต้องไปปะพี่จิน คือถ้าลงอันนี้จบเลยนะ พี่จินยอมแล้วกันโอ้กิจกรรมนี้ <laughs> พี่จินยกธงขาวกิจกรรมนี้ คือแบบว่าถ้ามันลง ถ้ามันลงกล่องอะคือแบบจบเลยนะสองร้อยเพชรคือแบบว่าหายไปกับตานะอือ ก็ประมาณนี้แล้วกันโอ้ยคือพี่ไม่ พี่ไม่กล้าว่ะเฮ้ยคือมันแบบถามว่าถ้าลงเนี้ย มันก็มีโอกาสนะแต่ว่า พี่กลัวมันลงไอ้สามอย่างเนี่ยเออสองร้อยเพชรเลยนะ โอเคผมก็เป็นยังไงบ้างสำหรับกิจกรรมที่มีชื่อว่าท่าเปิดตัวสตาร์พรมแดงนั่นเองน้องคนไหนเข้าไปจัดเข้าไปสุ่มมาแล้วหมดกันกี่เพชร ได้อะไรกันบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยแล้วกันนะผมแล้ว แล้วก็น้องคนไหนอยากมีเพชรไว้สุ่มกิจกรรมนะผมก็อย่าลืมติดตามพี่แล้วก็กดไลค์คนละหนึ่งไลค์แล้วก็เมน ยู ไอ ดี ไว้ได้นะผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับกิจกรรมวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมครับมาดูกันไอเซคไปสวัสดีครับผม